สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุนครับมาพอกับบ่าววันแซ่บนัวครับ มาพี่น้องมาลาบเลือดครับวันนี้ร้อยเลือดครับผมกับจุครับผมจุเนื้อสดตับสดผักขี้ริ้วแก้มผักหลายๆคือเก่าครับข้าวเหนียวห่อนๆทั้งนี้ เว้ยกับพี่สาวครับไอ้กล้องพี่น้องบอกมาแล้วคอแห้งพี่น้องมา มาโพดมาเหลือ เอานี่ก่อนเลยมา นี่นี่ปาดผงบินตำก็หลายเด้
อืมบวงบวง
ลาบเลือดครับ ร้อยเลือดนี่นี่ ใส่บักสองสาวเข้าไปมันก็จวดนะพี่น้องเนาะ อืม ดอกสะเดา
เริ่มบานแล้ว
งาม
ได้ไว้แล้วอันต้นเบานั่นเนี่ยต้นสะเดาเบา
อืม ขมอำลำ
อืม
แก้วแซ่บปะ
แซ่บอยู่
นี่ตับสดๆปาดไว้บางหันใหม่ๆนี่ครับในบาวันใดคือว่า เนื้อนี่แดงจึ้งครึ่งเลยนะมีโอกาสกลับมาบ้านนี่ครับใส่รสมันสิรสเนาะ
อืม
ใส่ตับสดมึงนะนี่ หวานหวานอืม อืม ป๊าบ
พันตับ แซ่บบ่
หวานจ้วยๆอืม นี่เขาว่ามันสดอีหลีเนาะ บ่มีกลิ่นบ่มีหยังเลย
บ่ขาว
นี่แหละหวานของแท้เลย พี่ดังเดียวแก้วคือแข็งลงแข็งลงแต่
เอาน้ำซุปใส่น่ะ
ต้มขมครับทั้งนี้ อืม ข้าวเหนียวฮ้อน คุยก้อยขมๆนี่
อืมกินไปแต่แซ่บแล้ว
อืม
น้ำซุปใส่น่ะ แกง ยอดมันปู บ่ค่อยได้กินเด้ยอดมันปูอ่ะกินกับ
หืม
ยอดมันปูแซ่บนี่น่ะ ลองกินดูยอดมันปูอ่ะ เป็นไงยอดมันปูอ่ะเคยกินบ่ รสชาติเป็นไงยอด
บอกว่าท่านเลยเต็มปากเลย อืม นี่แซ่บขนาดนี้ต้มของผมแซ่บ อืม
ผักหลายอย่าง
หืม
ดีฟานเห็นบ่
เอ๊ะบีบะคอ
นั่นละดีฟานเออนั่นละดีฟานกินกับ
ใบดีบะคอตัวนี้
อืม อยู่นี่เอิ้นดีฟานเนาะ
สดเอานี่สดเอาเขาไม่ไง แซ่บๆอืม อืม แล้วเดือดจำๆไม่หรอกนี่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 มึงนี่ อืม เลือดจำๆ โอ้ย เลือดสิภาค ขอตรวจขอไปท่านมากินดิบแล้วครับมักไปมักมันคุยมักกับแซ่บคือว่าแล้วเนาะ อืม
อืม เบิ่งบักเบิ่งบัก
ลองมึงปากกิริ้ว ปากกิริ้ว ลองไป นี่นี่โอ้ยยำกึบกึบขนาดนี้เนี่ย
ลองแล้ว
อืม
อืมผมดีบ่ล่ะอืม
ครับ
กินนั้นแต่มันหวานในคอนะ
อืม
นี่อย่างกระแทนะ
กรอบดีป่ะ อืมกรอบดีครับ ลาบขมมันต้องมีต้มแซ่บ มันเข้ากันคักเพราะว่าเรามาส่วนน้ำโคกนี่จังหนึ่งเด้ เด็ดมาก อืม
แซ่บ แซ่บอยู่แซ่บอยู่
ยับมาใกล้ๆพี่น้องเห็นหน้าเห็นตาเนี่ย
บ่มาเห็นมันยังไม่ได้อาบน้ำ
<laughs> เอามาให้ได้แต่งหน้าพี่น้อง
เพิ่งตื่น
เฮ้ย เบิ่งเบิ่งนี่เบิ่งนี่ให้บ่าวว่ามึงให้เบิ่งเบิ่งเนี่ยกระสอนบ่ใสกิ้งลิงสิเลยเด้ ปาดไม้ไหมเนี่ย อืม ไปเพีย มาเติมหน่อยบ้างนึง
เบียร์ ไม่อยากนอน ร้องไห้
ร้านตาอยากนอนแบบยัง
มันไม่อยากนอน
อืม ยันไม่ได้ไปเที่ยวน้ำ
อืม
แซ่บๆคุยบ้าง ตาปะ
อืม ไปอุ้มไม่ทางพี่
ตับนี่ยังหวานดีครับ ลองมึงบ่ ตึ้งยำดีดีดิบ่มีกิน นั่นเลยแบบว่ามันสมกับว่ามันเป็นตับ
อืม
เนื้อนี่ไม่ต้องห่วงไสกิ้งอ่ะ แม่บ้านอยากกินน้ำครับพี่น้อง เพิ่นเห็นกินเงินอยากกินน้ำแซ่บขนาดเลย ว่าก็กินแตะบูเดียวแต่นะ
เผ็ดเอ้ยเผ็ด
เป็นไง
แซ่บอยู่
อืม
แล้วต้ม
มื้อนี้เข้าเมืองครับพี่น้องเข้ากรุงเทพมานี่ เนื้อมาพอดีช่วงเที่ยงจัดซะคักบ่บัดนี้ครับ ส่งท้ายครับส่งท้าย คือบ่เติม ทั้งผุนน้ำแน่
เออเดี๋ยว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 
โอ้คักขนาดเลยบัดนี้ มักแต่ตับหวานนี่ล่ะ คือตอนใหญ่แต่นี่เออนี่พอดีเลยนี่ เนี่ย คักขนาดสดใส่หล่นเนาะ
สดเลย
ใจแก่ ใจหน่อยก่อน อืม ยำกวดกวดกวดขนาดปะ
ข้าวเหนียวสีแข็งมาเลย แช่น้ำเย็นในกระติกกันนะ
มาแบบครบชุดก่อน เนาะมาแบบครบชุดเลยเนาะมันเนาะลาบขมต้มแซ่บเนาะจุพร้อม อืม บีบปลาคอ อืม บัดนี้น้ำกินผัก อืม นี่ผมแท้นะเขียวเขียวดีๆ เออแม่นขอบกระด้งเห็นบ่เขาเอิ้น
ขอบกระด้งขอบกระด้ง ขอบกระด้ง
อืม อืม
เผ็ดไปหน่อยว่ะ
หึ
เอ้ยเผ็ดกิน
เผ็ดปะ
กินเผ็ดไว้ไว้ได้
ยำๆเตะลงโกโลดอันไหนมันหยาบ
แพ้
มื้อนั้นปรุงใส่ถาด เด็กน้อยเอาเลือดไปเทใส่อีกผู้เฒ่าเอาเลือดเทใส่อีกบ่ อันอยู่สวนแหม สดกันหมดอีหลีเนาะสดฮอดเลือดอีหลีเนาะเด็กน้อยมื้อนั้นแหม
หน่อยมามากินจุ
ที่แรกก้อยฉัน มา ใส่หมดโลด อืม
แซ่บคัก
ขึ้นรถแล้วอั่น หลับเลยดิบัดนี้
อืมมันรับแล้วบ่เนี่ย
กินข้าวอิ่ม
เผ็ดอันนี้หรือเผ็ดอันวุ่นวะ เผ็ดอีหลี
บ่ มันก็ซื่อๆอยู่บ่มีฮอดลูกโดดกัดมั้งวะ
ว้าย เบ้ากระเทียม กระเทียมหัว
อืม พี่นางเผ็ด
เผ็ดแจ่วหรือเผ็ดวุ่นบุเผ็ดแจ่วแล้วมั้ง
ใช่บักพริกผงถุงนั่นน่ะ ที่เอามาเฮ็ดแจ่วน่ะเผ็ดอีหลี
เผ็ด
ใส่ไปสองช้อนรู้เรื่องเลยบัดเถาะ เป็นจั่งใดอาการ <laughs> เสียงนกฮ้อง นกเอี้ยง
เดี๋ยวนกเอี้ยง หลายนกนี่
อยู่กรุงเทพสดอยู่ดิเต็งสดอย่างแบบแบบแบบสดแช่เย็น อันนี้คือสดแบบว่า
เพิ่งเฮ็ดแล้ว
เออปาดมาเลยแหมเนาะ บ่ทันได้แช่ทันได้แช่ใส่น้ำแข็งหมดก่อนซ้ำ
สั่งอันนี้
บ่เอาเหมือนได้ตับ
อืม
ตับหวานไหม เสียดาย อืมกวกเลยไป
ยำถึงหิน
อืม
ได้ข้าวเหนียวป่ะ
อืม
แม่นป่ะ
เนื้อต้ม
ได้ต้ม
อื่นรสอื้อคักขนาด อืม อยู่เหรอเดี๋ยวปะเนี่ย เอาพี่นางเอาไหมตับหวานไหมเอาไหมเนี่ย
อืม
อืมคักขนาดวะ
หลานหลานเล่นรถน้อยแล้ว เปิดเพลงเลยเปิดเพลงเลยลูก
เบิ้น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 เลย ป๊าด ปวด แซ่บ เฮ้อหมักดำเนี่ยหมุดมาเบิ่งหมุดมาได้ดำเฮ้ย
มีพี่แล้วอืม
แพ้ขยับมานี่แพ้แพ้ขยับมานี่
เร็ว
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ยังเหลียวเบิ่งหมาอยู่เฮ้ยก็ไม่เอากล้องไปไปพี่น้อง
ไม่เป็นไร
ว้า
<laughs>
ย ลุงน้องมาหุ่มขนาดครับได้กินสินกินเนื้อเนาะเอา มานี่ละ อยู่จังมั่งครับผมโอ้แซ่บครับ โอ้ข้าวขนาดครับข้าวเดียวสิหมดละ <laughs> เอายังได้กับฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าววันน้ำด้วยนะครับขอบคุณหลายๆสำหรับพี่น้องผู้เข้ามารับชมผู้เข้ามาติดตามว่ากับบรรยากาศธรรมชาติอยู่บ้านอยู่สองคือบ้านแล้วเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายครับผมมื้อนี้บ่าววันก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับบ่าววันกับพี่นางก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับขยับไปหันกล้องไปหาพี่นางได้ไหม <laughs> พี่นางเขาได้อาบน้ำครับ <laughs> เอาพี่น้องครับสวัสดีครับ